สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับรบกวนช่วยกดติดตามหรือกด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับตอนนี้เริ่มจะพัฒนาให้เป็นวัวชาเล่หมดเลย
ครับ
ดีกว่าวัวไทยบ้านเยอะไหมครับคุณอา
ครับมันเลี้ยงง่ายมันเลี้ยงง่ายมันไม่มีโรคอะไรมันแข็งแรงดีมันกินกับฟางก็พอใช้ได้มันไม่ผอมเท่าไหร่มันก็อยู่ได้ครับ
มันพอรักษาสภาพมันได้เนาะ
มันไม่ต้องลงทุนเรื่องอาหาร
ครับผม
มันก็พออยู่ได้
ครับผมเมื่อเปรียบเทียบนะคุณอานะชาเล่วัวไทยบ้านนี่การกินกันอยู่
มัน2-3-4 ปียังขึ้นดีอยู่
ครับผมยังไม่ได้เติมเลย
ยังไม่เติมเคมีเลย
โอ้
ดีผมบอกดีอยู่
ครับผม
ผมใส่ประมาณ40รถไถเลยคนมาจากบ้านรถไถลากมาใส่งานนี้งานเดียวเลย
ครับผม
ไม่ต้องใส่ขยายเอางานให้จบๆเลยมันดูแลรอดไปมันตายมันตายไปเลยผมบอก
ดีดีดี
<laughs> ถ้าจะเกี่ยวหญ้าให้งัวกินทีแรก
อ๋อดีครับคุณอาดีครับ
<laughs> ผมคิดอย่างนี้เลยใส่หมดเลยงานนี้นี่
ครับผม
แล้วมือสวยเลย
สวัสดีครับคุณอา
ครับ
ที่นี่ที่ไหนครับ
บ้านขามครับ
ตำบล
ศรีสุขครับ
อำเภอ
สำโรงทาบ
จังหวัด
สุรินทร์ครับ
คุณอาชื่ออะไรครับ
นายดำรงครับ
คุณอามีเบอร์โทรไหมครับ
มีครับ
เบอร์อะไรครับ
0631351202ครับ
โอเคครับสามารถโทรมาสอบถามได้โดยตรงเนาะอันนี้คือข้าวปีนี้เลยเนาะ
ครับนาปีเหรอ
นาปี
ไม่มีนาปังหรอกเดี๋ยวนี้
อ๋อโอ้ข้าวสวยมากเลย
เพราะว่าสวยเลยปีนี้
มีราคาแน่นอนเนาะ อันนี้เป็นข้าวมะลิเลยเนาะ
ครับ
ครับผมปีนี้
นาปี
ทำกี่ไร่ครับคุณอา
40 กว่าไร่ทุกปีทำเลยแผ่นเดียวเลย
40 กว่าไร่
ครับ
ทำข้าว40ไร่นี่หาเงินได้ประมาณสักกี่แสนครับ
ถ้ามีราคาถ้าตามราคาเนาะ
ครับผม
ถ้าราคาดีก็300,000 400,000เนี่ย
300,000 400,000
ครับ
แต่ถ้าไม่มีราคาล่ะประมาณ
ก็เหมือนเดิมราคาแบบ200,000กว่าได้
ลงทุนเยอะไหมครับทำนานี่
ไม่ได้ขาย มันก็ลงทุนมาเยอะเท่าไหร่หรอกมันรถไถตัวเอง
อ๋อรถไถตัวเอง
รถไถไถเอง
ครับ
ทำเองบ้านตัวเองกับลูกชาย
ทำเอง อ๋อ
รถไถใหญ่
ทำเองทุกอย่างเลยทุกกระบวนการเลย
ครับ ครับทุกอย่างทำหมด
ครับผม
เลี้ยงงัวอีกหมดคนเดียว
วัวกี่ตัวครับนี่คุณอา
18 ตัวครับ
18ตัว
ครับ
เป็นวัวสายพันธุ์อะไรบ้างครับนี่
สายเล่ครับ
วัวชาเล่
ครับ
วัวกระโดน
ครับ
แล้วก็มีวัวพ่อพันธุ์เนาะ
ครับ
อันนี้เป็นวัวของคุณอาทั้งหมดเลย
ครับ
กี่ตัวครับนี่
18 ตัวครับ
18ตัว
ครับ
ให้กินอะไรบ้างครับวัวที่นี่
กินหญ้าและเกี่ยวหญ้าทุกวันให้วันละ10ตัวมัด10 ตัวนี่ก็เกี่ยวไว้ยังไม่แบ่งกับฟังนี่หนู
ครับผม ให้กินหญ้า
ครับหญ้าพื้นบ้านเนาะ
หญ้าพื้นบ้านแล้วกินฟาง
ครับ
ครับผมโอ้สวยเนาะ
นี่ ลูกออกมา3 เดือนกว่า
อ๋อ
มันไม่ค่อยอ้วนดอกถ้าปล่อยทุ่งนาหน้าแล้งอ้วนมาเร็ว
ครับผมสังเกตว่าคอกของคุณอานี่แบ่งเป็นล็อกๆเลยเนาะ
แล้วมันจะชนกันแล้วแบ่งของกินแต่ละแม่แต่ลูกเป็นแม่แบ่งไว้
อ๋อ แบ่งให้มันกิน
ครับมันเป็นแม่ตัวนี้ก็แม่ลูกตัวเขายาวแม่ลูกมันหมดเลย
อ๋อ
ก็ลูกกันหมด
ครอบครัวใครครอบครัวมัน
ครับ
อ๋อมันจะไม่ชนกันอ๋อ
นะครับหน้าแรงเขา เข้าหากันหมดหน้าแรง
ครับผมแต่ถ้าเวลากินก็จะ
คือ
ให้กินเป็นซองๆเนาะคุณอาเนาะ
เป็นซองครับ
ครับผมเริ่มต้นนี้เลี้ยงวัวสายพันธุ์อะไรครับ
ส่วนมากของผมมีเล่แต่รุ่นแรกเล่ ไม่เคยเปลี่ยนพันธุ์น้องนานเนาะตั้งแต่ 10 ปีแล้ว
อ๋อ ครับผม ทำไมถึงเริ่มต้นที่จะเลี้ยงวัวชาเล่ครับคุณอา
เพราะว่าเนื้อพันธุ์มันดีหมอเขาบอกพันธุ์เนื้อดี
แล้วดีจริงๆไหม
ดีขายดีกู
ขายดีอยู่ใช่ไหมครับ
แต่ก่อนปีหนึ่งขายได้ตัวละ20,000 กว่าไหน แค่ปีก็กว่า2-3 เดือนขายได้26,000 27,000แล้วแต่ก่อนราคามันดี
วัวชาโลเล่เนี่ยครับอ๋อ
ชาเล่ราคามันดี
ถ้าเปรียบเทียบเนาะชาเล่กับพื้นบ้านเรานี่เลี้ยงคล้ายๆกันไหม
ขายกันแต่ชาเล่มันราคาดีกว่าเนื้อมันแน่น
แต่ว่าชาเล่ราคาดีกว่า
มันเลี้ยงโตเร็ว
ครับผมซึ่งผมสังเกตเห็นเนาะว่าวัวของคุณอาเนี่ยเริ่มเป็นชาเล่หมดแล้ว เนี่ยผู้ชมครับเป็นชาเล่หมดแล้วแสดงว่าจะเน้นสายเนื้อแทน
ครับ
วัวพื้นบ้านก็จะไม่ค่อยเลี้ยงเท่าไหร่แล้ว
ครับ
ก็จะพัฒนาเป็นวัวชาเล่
ถ้าเป็นวัวพันธุ์ตัวเยอะมันตัวราคาแพงมันขายยากตัวละ6-7 หมื่นขายยากคนมีเงินซื้อ
อ๋อ
ต้องเล่นตัวละ20,000 กว่า 30,000ขายเร็ว
ราคาจับต้องได้เนาะ
จับเร็วคนซื้อเร็วซื้อเร็ว
ครับผมถ้าเกิดว่าเราไปยืนพื้นวัวราคา6-7 หมื่นนี่
ขายยาก
ขายยากเลยแต่ถ้า2-3
ทุกวันนี่ขายยาก
หมื่นนี่ไปง่าย
เร็วปึ๊บปั๊บไปเลยแหละ
อ๋อ ครับผมแล้วราคาวัวช่วงนี้มันตกจริงไหมคุณอา
ตกจริงตกจริง
ตกจริงเหรอ
จาก20,000เราอยู่12,000เองจริง
จริงเหรอครับ
จริงหมูฟาร์มยังตกนอกจาก110เหลือ55เนาะ
หมูนะ
หมูสดเหลือ55เองคนเลี้ยงเจ๊งหมดแล้วนี่ หมูฟาร์มไปไม่รอด
โอ้โหราคา
ฟาร์มใหญ่ที่บ้านนี่บ้านบอเจ๊งเลยเขาบอก
หายไปครึ่งหนึ่งเลย
ครึ่งต่อครึ่งหวานไม่ลงไปไม่ได้
ครับผมแต่ยังโชคดีที่เราเลี้ยงวัว
ครับ
ของเรานี่ให้กินแค่
หญ้ากับฟาง
หญ้ากับฟางเนาะเคยมีโอกาสได้ซื้อหัวอาหารให้กินไหมครับ
ไม่มีหรอกวัวพันธุ์นี้ไม่มี มันแข็งแรงดี
อ๋อ ครับผม
ถ้างัวพันธุ์ใหญ่แต่หัวหักอินโดโอ้ยเลี้ยงยากดีตก ไม่มีหญ้ากินมันจะล้มตายเลยแหละ
วัวฮินดูบราซิลใช่ไหมหูยาวๆเนาะอ๋อ
มันดูเลี้ยงยากมันกินฟางกินฟางดี
ครับผมแต่วัวพวกนี้เลี้ยงง่าย
นี่ปีกว่าทับแล้วเดี๋ยวออกแล้ว ตอนปีใหม่มันท้องอ่ะ
ผสมตัวหรือผสมหลอดครับ
นี่แหละพ่อพันธุ์เลย
อ๋อมีพ่อพันธุ์ด้วย
พ่อพันธุ์แล้วนี่นี่แหละของพ่อพันธุ์นี่ซีวาย
โอ้สวยจริงเลยนี่ อันนี้ลูกของอะไร
ของซีวายมาจากฉะเชิงเทราวัดชนเนี่ย
ลูกของ CY
ครับ
มาจาก
จังหวัดฉะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทราอ่ะคุณอาดึงมาออกมาข้างนอกหน่อยได้ไหมให้มันเห็นชัดๆเลย
ผมมันไม่ดื้อหรอก
ไม่ดื้อ
ไม่ดื้อทับปล่อยแก้เข้าทับเลย
นี่แหละครับ
ครับนี่แหละ
แป๊บหนึ่งนะผู้ชมครับเดี๋ยวให้คุณอาเอาออกมาข้างนอกหน่อยได้เห็นกันชัดๆไปเลยเนาะ โอ้พ่อพันธุ์สูงมากเลย
2 ปี 7 เดือน
2 ปี 7 เดือน
เดือน 5 3 ปี
อ๋อวัวไม่แก่นะ
เมษาไม่แก่ดอกกำลังทับเลย
อ๋อ
นี่ฮะ
เนี่ยผู้ชมครับ2 ปี 7 เดือน
ฟันน้ำแรกของ มาจากสั่งมาจากเมืองนอกเลย
โอ้ลูกของ CY 096 เนาะ
ครับ
อ่ะคุณอาปล่อยได้เลยครับ สูงประมาณเท่าไหร่ครับตัวนี้
ผม170เนาะ170มาสูงกว่าผมเนาะ170มาสูงกันต้องสูสีไกลกัน
สูสีกันน่าจะประมาณ160เนาะ
ครับผมสุปกรณ์
อันนี้พ่อพันธุ์
พ่อพันธุ์ครับ
เคยมีผลงานบ้านแล้วหรือยังครับ
มี
สวยเลยใช่ไหม
ลูกสวยเลย
ลูกสวยเลย
ครับ
แดงแดงเลยใช่ไหมครับ
ครับแดง แดงหมดตัวเลย
ครับผมอันนี้รับทับที่ไหนบ้างครับนี่
โอ้ยรับทับแถวบ้านใกล้เคียงไม่มีรถขนไปเหมือนเขา
อ๋อ
เพราะผมไม่ได้อยู่บ้านไม่บ้านกล้าจูงไป
คือเราไม่ค่อยมีเวลา
ไม่มีค่อยเวลาทับ
คือมีคนทับอยู่แต่ว่าไม่มีรถที่จะขนไปทับกับเขา
มี ครับ
สุดท้ายก็ได้หากินแถวบ้านแถวคอก
กินแถวบ้านสบายสบาย
อ๋อ ครับผมเอาคุณอามาทางนี้ครับตัวนี้คือวัวพ่อพันธุ์กี่ปีนะ
2 ปี 7 เดือนสงกรานต์มันจะถึง3 ปีครับ2 ปี
2 ปี 7 เดือนเนาะ
ครับครับ
สงกรานต์ก็3 ปี
ครับ
อันนี้คือไม่มีเวลาเลย
ไม่มีใครมีเวลาดูแล
อยากขายไหมครับนี่
อยากขายอยู่
อยากขายเหรอเอาลองว่ามาดูราคาเท่าไหร่
ครับ 70,000 ครับ
70,000เอาคุณอาหันหน้ามานี้หน่อย ตัวนี้ 70,000 บาท
ครับ
ลูกของ CY096
CY รุ่นแรกเลยรุ่นแรกเลย
วัว 3 ปี
ครับ
กำลังจะ3 ปีเนาะ
เข้า3 ปี
เมษายนนี้ใช่ไหมครับ3 ปีอันนี้ทับมากี่แม่แล้วครับนี่
ประมาณ20 กว่าแม่
20 กว่าแม่แล้ว
เพิ่งทับปีนี้เอง
อ๋อเพิ่งทับปีนี้ด้วย
ปีที่แล้วไม่กล้าทับมันก็เสียงงยังเล็ก
อ๋อ
เสีย
วัวยังเล็กเลยยังไม่กล้าทับ
ไม่กล้าปล่อย
คุณอาตั้งใจถ้าเกิดว่าได้สัก 70,000
มันจะขายอยู่
จะขายอยู่แต่ว่าต่อได้ไหมครับทั้งนั้น
โอ้ยต่อได้นิดหน่อย
นิดหน่อยเนาะแล้วแต่ว่าจะคุยกันแล้วกันเนาะโอเคครับผู้ชมครับโอ้สีสันสวยมากเลย
ครับต้องว่าสวยครับ
เชื่องด้วยนะผมมานี่ผมไม่รู้สึกกลัวนะ
ไม่กลัว
มีผลงานแล้วประมาณ20 ตัวนะคุณอาเนาะ
ครับครับ
ครับผม ผู้ชมครับนี่เก็บตกให้เลยนะไข่หำ
แดงแดงหมดเลย
นะครับแข้งขาอวัยวะเพศนะครับ ผิวพรรณนะครับ
ติดโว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 เลย
วัวติดบด
ติดโวติดโวเรื่องภูเขาดำให้ลูกสวยนี่
อ๋อ
เขาเรียกติดโวที่นี่เล็บหน้าดำนะติดโวติดโว
อ๋อ ครับผมแข้งขาดำเนาะ
ติดโว
อ๋อ
ทำดำดำทุกอย่างดังก็ดำ
ดำทุกอย่างเนาะครับผม โอ้สวยนะผู้ชมครับตัวใหญ่มากเลย
ใหญ่มาก
ให้กินอะไรบ้างครับวัวพ่อพันธุ์นี่
ผมก็ให้กินหญ้าบ้างผมหานขาดหลายเดือนแล้วเนี่ยช่วงนี้
<laughs>
ต้องการให้กินหมดวันละโล2 โล
อ๋อเมื่อก่อนให้กินอยู่วันละโล
นี่มันไปทับแล้วมันกินอ้วนมากมันทับไม่ได้เหมือนกัน
ครับผม
มันหนักขึ้นไปตัวแม่มันล้มลง
อ๋อตอนนี้ก็เลยให้กินแค่หญ้ากับฟาง
ให้กินหญ้าจะทับตอนเกี่ยวข้าวนี่
ครับผมแต่ผมมองนะว่าหญ้ากับฟางก็อ้วนได้นะ
อ้วนอ้วนธรรมชาติดี
แต่ว่ากินดีมากเลย
กินดีถ้าไม่ดีขายทิ้งนานแล้ว
โอ้คำพูดนี้ดีมากเลย
<laughs> จริงๆ มันกินหญ้าดีทำไมดื้อด้วย จริง
คือถ้าของไม่ดีขายทิ้งนานแล้ว
ๆขายทิ้งนานแล้ว
แต่ว่าของดีแต่เราไม่มีเวลา
ไม่มีเวลาดูแล
โอเคครับ อันนี้คือผ้าอะไรครับที่ผูกไว้เนี่ย
ผ้าให้มันถูตัวตอนคืนยุงก่อนครับ
อ๋อแล้วไล่ยุงยังไงครับที่นี่
มันก็จุดไว้ฟัง3-4 ทุ่มมาจุดข้างฟางเนาะจุดฟางให้มันทุกวัน
อ๋อ ครับผมจุดฟางเนาะคุณอาเนาะครับผมหลักๆแล้วที่นี่คือมีพ่อพันธุ์เป็นของตัวเอง
ครับ
ผสมติดง่ายไหมครับถ้าเรามีพ่อพันธุ์เป็นของตัวเองนี่
ทีเดียวติดเลยมีทีเดียวทับติดปั๊บปั๊บปั๊บเลย นี่ก็ทีเดียวนี่โอ้ยนี่มันออกเดียว
อ๋อ
หลังปีใหม่ออกเยอะมัน7 ตัวเลย7 ตัวออก2 ตัวแล้ว
เกิดจากพ่อพันธุ์ตัวนี้เลย
ตัวนี้เลย
เอาง่ายๆนะถ้าเกิดว่าผมวัวเยอะขนาดนี้แล้วผมมีพ่อพันธุ์เป็นของตัวเองนี่ประหยัดได้เยอะเลยนะ
ไม่ต้องลงทุน โอ้เยอะเป็นหมื่น ตัวหนึ่ง1,000 กว่าบาทนะ
ครับผม
ไม่ใช่ธรรมดา1,500เลยนั่นน้องสาวผมทับเล่ซื้อมาโจบน70,000ทับ3,000
ครับผม
หมอลุงอีก1,000เป็น4,000ออกมาแล้วติดซาร่าลูกขาวเลย
ครับผม
ลูกสวยเลย
คือถ้าเกิดว่าเรามีวัวประมาณสัก10ตัวขึ้นเป็นวัวตัวเมียเนาะ
ต้องพอพัน
ถ้ามีพ่อพันธุ์นี่ผมว่าจบเลยเนาะ
ไม่ต้องลงทุน ทีเดียวจบเลยปล่อยไปฟุ้งเลยคุมเลย
ครับผมจบปัญหาด้วย
จบเลยติดตลอดเลย
อันนี้ทีเดียวติดๆเลย
ติดหัวใหม่ติดเลย
เช็คสัตว์ได้ง่ายด้วย
นี่ผสม1,500นี่แต่ก่อนพ่อพันธุ์ได้ไหมนี่
อ๋อ ครับผมตอนนี้เริ่มจะพัฒนาให้เป็นวัวชาเล่หมดเลย
ครับ
ดีกว่าวัวไทยบ้านเยอะไหมครับคุณอา
ครับมันเลี้ยงง่ายมันเลี้ยงง่ายมันไม่มีโรคอะไรมันแข็งแรงดีมันกินกับฟางก็พอใช้ได้มันไม่ผอมเท่าไหร่มันก็อยู่ได้นะ
มันพอรักษาสภาพมันได้เนาะ
มันไม่ต้องลงทุนเรื่องอาหาร
ครับผม
มันก็พออยู่ได้
ครับผมเมื่อเปรียบเทียบนะคุณอานะชาเล่วัวไทยบ้านนี่การกินกันอยู่คล้ายๆกันไหม
คล้ายกัน ถ้าเป็นงัวพันธุ์กลางเลี้ยงง่ายถ้าพันธุ์ใหญ่ไปไม่ไหวกินแต่หญ้าสวยๆเลยนี่หญ้าแก่อะไรกินหมด
อ๋อ ครับผม
มันเลี้ยงง่าย มันเพื่อได้ความสะสมเพิ่มเติมรายได้นะแต่ละปี
ครับผมคือถ้าเป็นวัวตัวใหญ่หรือสายพันธุ์อื่นนี่อาจจะเลี้ยงยากเนาะ
เลี้ยงยากต้องกินอาหารทุกวันมันต้องเลี้ยงดี คอกนี้มาอยู่ไม่ได้หรอกมันนอนไม่นอนหรอกต้องทำสวยๆอยู่ได้สบาย
<laughs> ครับผมแต่พวกนี้อยู่ได้
กินสบาย
ครับผม แสดงว่าเลี้ยงแบบธรรมชาติจริง
ธรรมชาติ
ๆคือเมื่อก่อนนี่เลี้ยงวัวดีกว่าทำนาแน่นอน
ครับดี
ครับผมแต่ว่าตอนนี้
ข้าวราคาไม่ค่อยดีเนาะ
ครับผม
ไม่ต้องลงทุนเยอะได้ทำข้าวทุกวัน
อ๋อ
ในยาฉีด ในย่างรถไถถ้ามีรถไถตัวเองก็โอ้ยกินยาก
อ๋อ
ไร่ละ400-500แล้ววานหนึ่ง
ครับผมคือถ้าไม่มีรถไถหรือไม่มีแรงเป็นของตัวเองเนาะ
ไม่วาน ครับ
ลงทุนสูงเหมือนกัน
สูงแต่ไปไม่รอดหรอกข้าวราคา12
ครับผม
บาทไปไม่รอดติดหนี้ตลอด
ยังไงก็เจ๊งแน่นอน
เจ๊งไปไม่รอดพอได้กินเป็นปีๆเหมือนกัน
อ๋อ คือถ้าต่ำกว่า12 บาท
ไปไม่รอด
ขาดทุนแน่นอน
ขาดทุนไปไม่รอด
เอาราคาที่ใส่ที่พออยู่ได้ครับราคาข้าวนี่
ถ้าอยู่15 บาทได้
พอได้
พอได้ถ้า12 บาทลึก10
อ๋อ
บาทไปไม่รอดเจ๊ง
ครับผมฉะนั้นก็ รบกวนเนาะให้รัฐบาลช่วยดันราคาข้าวเลยเนาะ
ผมลงทุนปุ๋ยประมาณ30 40 50 ลูกนี่50,000ปุ๋ยนี่5-6 หมื่นเลยนี่
40 ไร่เนี่ยครับ
40 กว่าไร่นี่
ครับผม
ถุงละ1,000 กว่าบาท
มากเลยนะแต่ว่าลงทุนปุ๋ยไป50กระสอบเลย
สวยมากเลยนี่ ปีนี้ใส่นิดหน่อยนะแต่ตอนใส่เยอะกว่านี้อีก
โอ้โห
เขามีราคาได้ใส่60-70 สอบต่อกัน
ครับผม
มันได้เยอะเด้
อ๋อ
มันสวยได้ปุ๋ยเด้
ครับผมแล้วได้ใส่ขี้วัวขี้ควายบ้างไหมครับ
นี่งานนี้ใส่ขี้งัวหมดเลยนี่มันใส่ปุ๋ยนิดเดียวนี่3 ไร่นี่นี่แหละปุ๋ยสิริคุนซี่นี่
อ๋อ
ใส่40 รถไถนี่
เฮ้ย สวยนะ
สวยดิขี้งัวหมดเลยนี่
อ๋อ
สวยหมดนี่ขี้งัวแปลงนี่นี่
ครับผมผมว่าที่ข้าวทำไมต้นมันใหญ่จังเลยอันนี้เกิดจากขี้วัวขี้ควายเลยใช่ไหม
ต้นใหญ่ ขี้งัวพื้นบ้านนี่2 ปีแล้วยังไม่จืดเลยใส่2
อ๋อ
ปี
เนี่ยเหรอครับ
แต่ก่อนคอกงัวอยู่ที่บ้านเรามากย้ายมาคนมาเทตรงนี้เลยย้ายออกจากบ้านตรงนี้นะ
อ๋อ เอาความรู้สึกนะระหว่างไอ้ข้าวที่ใส่ขี้วัวกับข้าวใส่เคมีอันไหนดีกว่ากัน
ขี้งัวดีกว่า พอขึ้นมาหยุดเลยเขียวตลอด
อื
ได้ 2 มัน
ม
2 3 4 ปียังขึ้นดีอยู่
ครับผมยังไม่ได้เติมเลย
ยังไม่เติมเคมีเลย
โอ
ดีผมบอกดีอยู่
ครับผม
ผมใส่ประมาณ40รถไถเลยคนมาจากบ้านรถไถลากมาใส่งานนี้งานเดียวเลย
ครับผม
ไม่ต้องใส่ขยายเอางานนี้จบๆเลยมันดูแลรอดไปมันตายมันตายไปเลยผมบอก
ดีดีดี
ถ้าจะเกี่ยวหญ้าให้งัวกินทีแรก
อ๋อดีครับคุณอาดีครับ
ผมคิดอย่างนี้เลยใส่หมดเลยงานนี้นี่
ครับผม
แล้วมือสวยเลย
แสดงว่ารอบหน้าก็จะขยายไปนาอื่นแล้ว
เป็นงานหนึ่งปีหน้าเอางานฝั่งนี้
อ๋อ อันนี้คือนาทดลองแล้วได้ผลดีด้วย2 ปีแล้วยังไม่จืดเลย
ยังไม่จืดยังขึ้นสวยเลย
โอ้ ครับผมเม็ดฝักเลยเนาะ
เม็ดสวยเลยล่ะนี่
เนี่ยผู้ชมครับ ขี้วัวก็มีประโยชน์จริงๆเนาะ
วัวดีจริงๆไม่จืดง่ายเลย3 ปียังขึ้นเฉยเลยแหละ
ครับผมแต่ว่าต่อไปเราก็จะขุดขี้นี้ไปใส่นาอื่นแล้ว
ขุดออก เป็นงานนี้แปลงเล็ก
อันนี้คือแปลงเล็ก
แปลงเล็กมันยาก
แปลงสำรองเนาะ
สำรอง
เป็นหญ้าอะไรครับคุณอา
ลูซี่ว่าลูซี่ปลูก
หญ้าลูซี่ กับหญ้ากินี่เนาะ
ปลูกที่นี่เลย2,000
ครับผมโอ้เริ่มมีดอกแล้ว
ออกดอกแล้วไม่ได้ตัดเลย
ใช้ได้ไหมดอกมันเคยเอาไปปลูกไหม
มันร่วงก็มันขึ้นเอง
อ๋อจริงเหรอครับ
ปลูกครั้งใน3 ปียัง
อ๋อ
มันขึ้นเอง
คือถ้าเมื่อไหร่ที่หญ้ามัน
มันแก่
แก่
มันร่วงมันขึ้นเอง
แล้วดอกมันร่วงก็จะขึ้นเอง
ขึ้นเองดี
อ๋อ
ไม่มีสูญพันธุ์
ครับผมแสดงว่านี่ก็เหมือนกับตั้งใจไว้เหมือนกันแหละ ครับผมอ๋อหญ้าพวกนี้มันดีเนาะมันมีดอก
แต่ก่อนขึ้นดีสุดนี้เลยแต่ก่อนไม่ทำคอกงัวขึ้นสุดเลย
ลงทุนกับวัวเยอะไหมครับ
มันก็ไม่เยอะเท่าไรดอกลงทุนแค่ซื้อน้ำมันตัดหญ้ากินเองเพราะหญ้าแถวนี้มันเยอะตัดตามทุ่งแท้เขาให้ตัดหมด
อืม ครับผม
มันต้องขยันหน่อยนะถ้าขยันไม่ได้หรอก
<laughs> ถ้าไม่ขยันไม่ได้เลยใช่ไหม
ไม่ได้ต้องขยันหน่อย
ต้องขยันเนาะ
ต้องขยันเลย
อืม
ขนาดผมเป็นลูกชายผมยังไม่เรียกมาทำผมทำคนเดียวเลย วันนี้ไปชนไก่ซี่คอมานี่ขึ้นรถกระบะคันหนึ่งไปเลย
อ๋อ <laughs> คุณพ่อจัดเดียวเลย
จัดเดียวไม่ยุ่งอยากจะยุ่งมัน
อืม แต่ก็ชอบอาชีพนี้มากเลย
ผมก็เร่งดีแต่ก่อนว่าได้เงินเยอะผมพันแกก็กินได้หมดเลยไม่ได้พันแกอะไรยากเลย
คือหญ้าแก่เลยนี่
กินเลี้ยงง่าย
แต่ว่าวัวของเรากิน
กินหมดไม่เหลือ
อ๋อ
หญ้าแกนี่
ครับผมอันนี้หนึ่งรถไถ
ครับ
กี่มื้อครับคุณอานี่
มือเดียว
มื้อละรถไถโอ้
12 มัดนี่ยังเกี่ยวฟังนู้นยังไม่แบ่งมาให้กินอีก
12 มัด
นี่ยังไม่หมดแล้วนี่
วัวทั้งคอก
กินเยอะเลยเขาว่ากินเยอะ
<laughs> ครับผม
ช่วงนี้ยังกินเยอะอยู่งาน
ให้กินให้อิ่ม แต่ว่ามองในคุ้มแน่นอนเนาะคุณอาเนาะ
คุ้มไม่ลงทุนไม่ได้เงินปุ๋ยลงทุนเยอะทำนาลงทุนเยอะ
ครับผม
น
อันนี้ก็ลงทุนแค่แรงเนาะคุณอาเนาะ
ี่ ลงทุนแค่แรงแค่ 2-3 เดือนนี่กูว่าเอ๊ะนี่ก็ปล่อยแล้วปล่อยให้สบาย
กับน้ำมัน 40 ไร่ของเราเลย มีวัวของเรา
แค่เดียว
<laughs> ฝูงเดียวเลย ระหว่างเอาคุณอาผมถามนิดหนึ่งถ้า40 ไร่ไม่ทำนาแล้วปล่อยวัวกินนี่
ไม่ไปไม่รอดหรอก
ไม่รอดใช่ไหมครับ
ไปไม่รอด ทำงานเงินดีเหมือนกันนะทำราคาดี
แต่ถ้าเกิดว่าวัวมีราคานี่ก็น่าจะลุ้นเนาะคุณอาเนาะ
มันก็ครั้งไว้ซื้อเกี่ยวหญ้ากินก็ง่ายเหมือนกัน มันก็ดีก็อัดฟางกินก็ดี
ครับ